สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนทุกๆสาขาค่ะ กลับมาเจอกับพี่ยอมอีกแล้วนะคะ ในช่วงหนังสือดีต้องรีวิวค่ะ วันนี้มากับเล่มนี้นะคะ จุดสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอ เล่มนี้เขียนโดยศาสตราจารย์ดร.นพดลร่มโพธิ์ค่ะ จากสำนักพิมพ์เลมอนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราทุกคนก็อยากจะมีวันดีๆกันทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้วันที่ดีเนี่ยมันไม่ได้มีทุกวันนะคะ คนที่โชคดีหน่อยก็อาจจะมีวันที่ดีมากหน่อย แต่เชื่อเถอะค่ะว่าไม่มีใครที่โชคดีได้มากขนาดนั้นหรือตลอดไปนะคะ สิ่งสำคัญมากกว่านั้นที่เราควรใส่ใจนะคะ ก็คือว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยมีวันที่ดีมากกว่าวันที่ไม่ดีค่ะ อาจารย์นพดลร่มโพนะคะ ผู้ที่เขียนเล่มนี้เขาได้บอกวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยมีวันที่ดีมากกว่าวันที่ไม่ดีเอาไว้ 4 ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ ข้อแรก อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะคนเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ทุกวันค่ะ การเรียนรู้เนี่ยแหละค่ะมันจะทำให้เราเดินไปถูกทาง แล้วก็สามารถหลบความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อที่ 2 เราต้องเลิกทำบางอย่างที่มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยไปได้ไม่ไกลนะคะ เพราะปัญหาบางอย่างหรือหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากว่าเรายังไม่ได้ทำอะไร แต่อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้เลิกทำอะไรต่างหากค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ อย่าหยุดตั้งคำถาม บางทีการที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ตั้งคำถามกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็เป็นได้ค่ะ ข้อที่ 4 อย่าสิ้นหวัง แม้ว่าเราได้ทำทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ยังไม่ดีเนี่ยก็ให้บอกกับตัวเองว่าจุดสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่เสมอค่ะ นี่ก็เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ในซีรีส์ของดร.นพดลร่มโพค่ะ ที่แฟนนักอ่านของอาจารย์เนี่ยจะทราบดีนะคะว่าหนังสือทุกเล่มของอาจารย์เนี่ยมีความง่าย มีวิธีการหรือคำแนะนำที่ชัดเจน มีวิธีคิดที่ตรงไปตรงมา มีทั้งความร่วมสมัย ทันสมัย และก็มีวิสัยทัศน์อยู่ในตัวค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ก็มีภาคของกำลังใจ มีคำปลอบโยน แล้วก็มีทางออกอยู่เสมอ ไม่เว้นแม้กระทั่งในวันที่เราท้อแท้อย่างที่สุด และเล่มนี้ก็เป็นเหมือนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาของพี่ยอมแล้วต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ